คลิปวิดีโอก่อนนะครับว่า ในระบบ การตวงวัดเชื้อเพลิงในระบบ common rail นั้นจะนับจากน้ำมันที่ไหลคืนเข้าสู่ถังนะครับ หลังจากเปิด เอ็น จี วี แล้วน้ำมันนั้นก็จะไหลคืนสู่ถังนะครับและก็คลิปวิดีโอนั้น ที่แล้วนั้นนะครับ เนื่องจาก วิดีโอตัดไปก่อนนะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขยายความนะครับ ในเรื่องของ ท่านเจ้าของรถนะครับพูดถึงในเรื่องของ performance นะครับ ซึ่ง สิ่งนี้นะครับหลายๆท่านก็ ถ้าพูดตามภาษาจิโกก็บอกกูอยากจะถีบมึงอะ <laughs> มึงบอก performance ติดแก๊สแล้ว performance ขึ้นเนี่ยนะกูอยากจะถีบมึงอะ <laughs> จริงไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ติดแก๊สแล้วมีแต่ตกใช่ไหมครับ
จะบ้าเหรออะไรทำนองนั้น
อ่าอ่า ก็ก็มันจะผิดด้วยแหละครับถ้า
เป็นไปได้หรือไง
อ่าฮะถ้า เอ็นจี
อะไรเงี้ย
วี Development ฮะฮะฮะ
ผมผมเจอมาแล้วเพราะว่าเพราะพวกต่อต้านกันแบบสุดฤทธิ์
ครับ ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงที่มานะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับไปคุยกับคุณหมอต่อนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อที่มานะครับ ถ้าเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ คนคนนั้นอยู่ใน ภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับ เขาเรียกว่าอากาศดี การบริโภคดีนะครับการกินกันอะไรถูกสุขลักษณะนะครับกินดีอยู่ดีนะครับก็จะทำให้
กินดีอยู่ดี
บุคคลคนนั้นแข็งแรงนะครับ
สุขภาพร่างกายก็ดีไปด้วย
ฮะฮะมีการออกกำลังกายทุกอย่างนะครับก็ทำให้คนคนนั้นแข็งแรงนะครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ในเครื่องยนต์นะครับเราอย่าคิดอะไรให้ลึกซึ้งเกินไปนะครับในเครื่องยนต์ไม่มีอะไรครับ มีห้องเผาไหม้อยู่หนึ่งห้องนะครับ ต้องการอากาศเข้าไปนะครับ ต้องการเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ เอ่อเสิร์ฟอากาศเข้าไปจากเทอร์โบนะครับ ถ้า ถ้าในในเรื่องอากาศกับเชื้อเพลิงนั้นเกิดความสมดุลนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกใครนะครับ ถ้าเกิดความสมดุลนะครับจะเป็น professional ใดก็ตามนะครับที่สามารถทำให้มันเกิดความสมดุลที่สุดนะครับ สิ่งที่แน่ๆก็คือ เอ่อ power ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอ่อและก็เมื่อ power เกิดขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็ต้องคิดตามว่าอ้าวอย่างนี้ความร้อนก็คงสูงขึ้น ไม่ใช่นะครับ คนแข็งแรงยกร้อยกิโล มันไม่ใช่เรื่องผิด นะครับก็เขาแข็งแรงนี่ก็ได้ออกกำลังกายนี่ครับ เพราะฉะนั้น
สุขภาพดี
เอ่อเขาเรียกว่าการเผาไหม้ดีก็เป็นที่มาของ performance ทุกด้านดีขึ้นมานะครับ ก็ เอ่อคุณหมอคิดตามแล้วมีอะไรรู้สึก ขัดแย้งไหมครับ
ก็อย่างเมื่อสักครู่ที่พี่วสันต์ให้ไปลองไปจับหม้อน้ำเนาะ
ครับ ฮะฮะฮะ
ถ้าเป็นรถทั่วๆไปวิ่งมาขนาดนี้นี่
ครับ
คงเอามือไปจับเต็มๆคงไม่ได้
ครับ
ไปแตะๆคงได้พอพอไหวแต่นี่เอาสัมผัสลงไปแบบเต็มๆมือเลย
ฮะ ฮะ กำมือได้เลยครับฮะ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 
เต็มฝ่ามือเลยพูดง่ายๆท่อน้ำร้อนนี่
ครับ
เต็ม
ก็เป็นที่มาของความร้อนที่ลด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 น้อยลงนะครับ
ๆครับ
ครับแล้วก็ แรงม้าก็เพิ่มด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะมองกันให้ลึกซึ้งนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเดี๋ยวอีกรอบนึงครับพี่ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง U-turn U-turn เราจะมองให้ลึกซึ้งนะครับ ซึ่ง หลายๆค่าย ที่ขายน้ำมันหล่อลื่นนะครับก็จะโฆษณากันว่า น้ำมันชนิดนั้นเปลี่ยนในกี่หมื่นกิโลน้ำมันชนิดนี้เปลี่ยนในกี่หมื่นกิโลนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้มองในสิ่งเหล่านั้นเลยนะครับ ผมจะมองถึงที่มานะครับเขาเรียกว่าเหตุเหตุคือที่มานะครับผลคือผลลัพธ์นะครับ ฉะนั้นในเหตุที่ผมบอกว่าน้ำมันเครื่องของ ของระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับที่ติดตั้งระบบนี้ไปนะครับ น้ำมันเครื่องนั้นจะ ยืดอายุได้ยาวขึ้นนะครับ การที่ยืดอายุได้ยาวขึ้นมันก็มีต้องมีสาเหตุนะครับต้องมีสาเหตุ คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือ ความร้อนผมไม่สูงขึ้น ก็ต้องทำให้น้ำมันเครื่องทนขึ้นถูกไหมครับ
อืม
คิดในหลักวิทยาศาสตร์นะครับ
ต้อง
ประเด็นที่สองนะครับ กากในห้องเผาไหม้นะครับ กากในห้องในห้องเผาไหม้นั้นเผาไหม้หมดจดไม่มีการหลงเหลือนะครับ ก็ไม่ไม่เป็นที่มาของเขม่า ที่